สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปกคลิปลงใน YouTube นะครับ แอปที่คุณต้องใช้ในการทำปกคลิปก็มีอยู่ 2 แอปนะครับ แอปที่ 1 นะครับ แอป Eraser นะครับนี่ครับ นะครับแอปที่ 1 ผ่านไปแล้ว ต่อมาแอปที่ 2 เป็น Picsart นะครับ นะครับแอปนี้นะครับ เรามาเริ่มวิธีแรกเลย ให้คุณเข้ามาในเบราว์เซอร์นะครับ UC Browser แล้ว Google คงก็ได้ กดเปิดไปรอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็พิมพ์รูปอะไรก็ได้นะครับ รูปอะไร รูป YouTube ก็แล้วกัน ค้นรูปนะครับ เอารูปไหนมาได้นะครับ เอานี่ก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็ให้คุณสแคปหน้าจอมาเลยนะครับ นะครับ แล้วกดออกมานะครับ เอ้ย แล้วผมลืมว่า แล้วก็ background ด้วยนะครับ background ครับ background เอา background ไหนมาก็ได้นะครับ เอาที่สวย เอานี่แล้วกัน สแคปหน้าจอแล้วครับ ครับ แล้วก็กดลงมานะครับ มาที่แอป Eraser ก่อนนะครับ นี่ เปิดเข้าไป ปึ๊บ ครับ แล้วก็กดคำว่าโหลดตัวนะครับ กดเข้าไป แอปนี้มันก็ไว้ตัดรูปนะครับ YouTube ก่อนแล้วกัน ได้วะ YouTube ได้ครับ มา แล้วก็จะให้เราลามให้มันดี ลากมาเท่านี้ เท่านั้นครับ กดคำว่าโดนเลยครับ ถูกนะครับ ตรงข้างบนขวามือครับ เนี่ยครับแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ มัน อันนี้มันจะว่า มานูเอลนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมมานูเอลอะไรอะ ให้คุณกดมาที่รูปดาวไม่ใช่ครับนี่รูปดาว แล้วก็จะมีเป้าใหญ่ๆนะ ก็ให้คุณกดตรงไหนครับกดไปครับ เนี่ย มันก็จะตัดหายไปหมดแล้วครับเดี๋ยวต้องเช็คดูดีนะ เดี๋ยวตรงนี้อยู่ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ให้คุณกดคำว่าดนเลยครับ เนี่ยมันก็จะเหลือแต่เท่านี้นะครับ ให้คุณกดศูนย์นะครับ แล้วกดเซฟ แล้วกด finish รูปถูกครับ เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จไปแล้วต่อมา เราจะมาตัด background นะครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเราที่ background เลย screenshot ครับเราก็ตัดเหมือนเดิมครับ เท่านี้น่าจะพอ ครับมาเนี่ยกด done เหมือนเดิม ครับ แล้วก็ให้คุณ กด done ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปตัดอะไรหรอกครับ เท่านี้พอกด done ก็กด save เดี๋ยวต้องศูนย์ก่อนนะครับ แล้วกด save นะครับปึ๊บ นะครับ ต่อมาแล้วก็ให้คุณกด finish ถูกนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ให้เรากดออกมาเลยนะครับ และคุณมาต่อที่แอปที่2เลยครับ มีชื่อว่า Picsart นะครับ ทั้งสองแอปโหลดได้จาก Play Store เลยครับ นะครับนี้ กดเปิดเข้ามา รอสักครู่นะครับ ต้องขอไปด้วยผมทำไว้ค้างนะครับ กดออกก่อน นะครับเมื่อคุณกดเข้ามาครั้งแรกก็จะเขียนว่า Picsart นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นะครับเมื่อคุณเข้ามาในหน้านี้แล้วให้คุณกดรูป บวกนี่เลย นะครับกดเข้าไป นะครับ แล้วจะมี ให้เลือกสีนะครับให้คุณตอนแรกนะครับ ที่มันเป็นรูปเขา มีอะไรดวง อาทิตย์นะกดไปปึ๊บ รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งไปกดอะไรครับ รอให้รูปมันขึ้นก่อน แป๊บหนึ่ง นะครับรูปก็เริ่มมาแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่ background ก่อนเลยนะครับ นี่ background รูปนี้ กด รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ให้คุณเลื่อนมาแล้วพวกนี้ไม่ต้องไปสนนะคุณจะเห็นแถบด้านล่างนะครับนี่ครับพวกนี้ คุณเลื่อนมานะครับ เลื่อน จนถึงว่าเพิ่มภาพถ่ายนะครับนี่เลย เรากด เข้าไป นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกรูป YouTube ที่เรามาแล้วนี่ครับ YouTube กดเข้าไป YouTube นะครับ คุณจะเพิ่มกี่รูปก็ได้นะครับนี่ อย่างเช่นนี่ กดไป กดไป คุณเห็นด้านล่างนี้นะมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยถ้าคุณจะออกคุณก็กดกากบาทตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เมื่อคุณจะเอาภาพ YouTube นะครับ ภาพรูปเดียว เมื่อคุณจะเอาแล้วให้กดคำว่านี่นะครับ add หนึ่งนะ add นะใช่ไหมวะ ด้านบนฝั่งขวามือนะครับ กดไปเลย เนี่ยครับมันก็จะเข้ามาอยู่นี่ครับ เราก็สามารถเลือกอะไรได้ครับ ปรับขนาดก็ได้นะครับว่าเล็กแค่ไหน หมุน หมุนก็ได้ครับ เดี๋ยวให้มันยาวก็ได้นะครับนี่ครับ ยาวแล้วสั้นก็ได้ เท่านี้แหละ ยาวเลยเนี่ยครับ เมื่อคุณพอแล้วแล้วคุณกดตรงลูกศรติ๊กถูกบน ฝั่งขวานะครับ กดถูกเลยครับ แล้วต่อมาเมื่อคุณจะเขียนเป็นตัวหนังสือครับ ให้คุณย้อนกลับมาครับแล้วเห็นว่าข้อความตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวทีครับ เขียนว่าข้อความแล้วกดไปเลยนะครับ แล้วก็จะให้พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า สอนทำปกคลิป บน YouTube เอ้ยไม่พิมพ์ผิดนะ youtube นะครับบน YouTube แล้วกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ปึ๊บเนี่ยครับมันก็จะได้นะครับ คุณจะสามารถเลื่อนก็ได้นะครับ ปรับให้มันนี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะคุณจะสามารถเลือกตัวหนังสือได้นะครับเนี่ยเลือกเข้มๆสักหน่อยนะครับ เพื่อให้คนที่มาดูเห็นชัดนะครับ เดี๋ยว เอาประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวลืมเสียบลืมใส่สี เมื่อคุณจะใส่สีบนตัวหนังสือให้คุณกดมาคำว่าสีนะครับตรงนี้นะครับ กดนะครับ เนี่ยครับพวกนี้เป็นสีธรรมดานะครับ ไปมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเกรดครับนี่พื้นผิวนะครับ ถ้าคุณอยากให้มันสวยคุณก็กดมาพื้นผิวนะครับแล้วก็เลือกครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ กดมาเนี่ยครับ ก็จะสวยนะครับ ซึ่งปกคลิปที่ผมทำนี้ผมจะไปใช้จริงนะครับในละสอนทำปกคลิปบน YouTube นะครับ อันไหนดีวะ ขยายตัวหนังสือใหญ่ๆเนี่ยทดสอบนี่แหละ โอ้ดำเกิน ไหนดี เอาเนี่ยครับ ต่อมาเป็นความทึบครับ ลายเส้นที่ว่า เนี่ยครับ เราใส่ตรงขอบเส้นนะก็ให้มาคำว่าลายเส้นที่วาดนะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่นะขอบ เหมือนกันเกิน สีม่วง สีม่วงก็สวยดีนะ สีแหละ เดี๋ยวความหนา โอ้แม่ ต่อมาเป็นเงา ไหนคืออะไรทดสอบ เงาก็ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาสีฟ้า การปรับไปทำให้โค้งนะเท่านี้นะครับ และคุณกดถูกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่อะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มภาพถ่าย ช้าวะ มาแล้ว ขอเอา Android ก็แล้วกันนะครับ Android เพิ่มเข้ามา ให้มันดูเหมือนว่า เอ้ยเดี๋ยว ก็ทำได้ทุกอันนั่นแหละทั้ง iOS Android Android มาด้วยครับมันโล่งเกิน เอาสักมาตรงนี้ครับเปิดครับ น่าจะโอเคนะครับ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วคุณกดถูกแล้ว เนี่ยครับเมื่อคุณพอใจแล้ว เมื่อคุณพอใจที่ คุณทำแล้วคุณก็กดตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ฝั่งบนด้านขวามือเหมือนกันกดเลยปึ๊บ นะครับมันก็จะเป็นหน้านี้ครับ แล้วคุณกดไปที่คำว่าแกลเลอรี่นะ ตรงนี้ครับ อันสีเขียวกด แกลเลอรี่นะครับมันก็เขียนว่าบันทึกไปยังอัลบั้ม อาร์ตผิดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ Picsart นะครับโอ้สลับกันพูดสลับกัน นะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วแล้วคุณกดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับมันจะได้ไหม แกลเลอรี่แกลเลอรี่แบตเหลือสองแล้วโอ้ต้องรีบ ดูรูปก่อน เนี่ย Picsart เข้ามานี่ ก็ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยสอนทำปกคลิปบน YouTube เขียนถูกแล้วเออถูก นะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ของผมนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วบาย